mm-hmm แล้วถ้าเราเป็นนางยักษ์พระอภัยจะต้องเปลียดต้องกลัวค่าแน่เราต้องทำยังไงเราต้องทำยังไงเฮ้ยใช่แล้วข้าจะแปลงกายเป็นมนุษย์โฉงงาม That's all ยิ่งชิงชังข้างแขนแน่นอุราจะใคร่ดาให้ระยำด้วยคำ่านตัวน้องนี้ยังไม่มีคู่สูตรสมเป็นสาวโภมจารีอยู่ครบทวนน้องยังบริสุทธิ์ผุดผ่องน้องยังเว้ีอยู่เลยนะเพคะเอาไปผลนางแพทยสยาบ้ากรรมมามาเพียวภัยขอน้องกอดหน่อยนะเอาวะ เป็นไงเป็นกันแม่นายักษ์หากวันข้างหน้าเราทำให้เจ้าขุนเคืองใจเจ้าไม่จับาจาเรากินหรือไม่กินไม่กินเพคะด้วยเกียรติของข้าข้าสัญญาว่าหากวันใดคิดร้ายขอให้ตายไปในบัดดลแต่ตอนนี้ขอกินเสด็จพี่ก่อนนะเพคะจะกล่าวกลับจับความไปตามเรื่อง ถึงบาทเบืองปรเมตรพระเช่ฐาองค์อภัยมณนีสีโสภาตกยากอยู่คูหามาช้านานกลับด้วยนางอัสุรีนารมิตรเป็นคู่ชิดเชยชมสมสมานต้องรักใครไปตามยามกันดานจนนางมาน รุษชายไม่คลาดเคลือนเหมือนองค์พระทรงเดชแต่ดวงเนตรแดงดูดังสุริฉายทองกำลังดังพระยาขชาพลายมีเขียวคล้ายชนนมีมีสัปดาและนี่คือสาเหตุของเรื่องต่อจากนี้ทั้งหมดคนที่มีฤทธิ์มันจึงคิดท การใหญ่เอ๊ะแั่นมันตัวอนะไรน่ะเอากลับไปถามเสด็จพ่อดีกว่า สินสมุทรเสด็จพ่อลูกจับไอ้นี่มาได้นี่มันตัวอะไรเหรอจ๊ะนี่คือเนื้อนะเจ้าไปคบเนื้อมาได้อย่างไรลูกแอบเปิดปากถ้ำออกไปไว่ายน้ำเล่นมาจ้าเอาเถอะช่างันก่อนพ่อมีเรื่องจะคุยกับเจ้าแท้จริงแล้วแม่เจ้าเป็นยักษ์เราสองพ่อลูกจะต้องออกจากถ้ำทองย่้งนั่นเบืบ่อไส อยอดซ้ายละบดอดายยอดซ้ายละบอดายจริงเรื่องจริงงั้นเราเช่นนี้เดี๋ยวข้าจะพาลูกเมียมาช่วยพาท่าทั้งสองออกไปจากที่นี่ขอบคุณท่านมากแต่ตอนนี้ข้าต้องขอเออสรุปแล้วก้อนที่ปิปดปากถ้ำเหรอลูก พ่อไม่ต้องห่วงแค่นิว้วเดียวสกดปุ๊บหินก็ขยับปั๊บเจ้ามีแรงมหาศาลขนาดนี้เห็นทีเราจะได้หนีแม่เจ้าได้แน่แนแม่้าเถลาอยากพิสูจน์ไหลาะเสด็จพ่อได้สมมติพ่อเป็นก้อนหินนี่พ่อไม่แข็งอ่ะพ่อแข็งจริงเหรอลูกและหินบ้านพ่อไม่แข็งหรองั้นพ่อจะเป็นก้อนหินแข็งที่สุดเลย น้องล้าำแล้วเด็นจ้ะพี่คิดถึงน้องจังเลยบอกฉันก็คิดถึงเสด็จพี่เลค่ะบอกแม่สิลูกว่าวันนี้ทำอะไรบ้างวันนี้ข้าเปิดเ,เปิดปากเป่าปีทั้งวันเลยเป่าปีนะ่ะเป่าปีให้แม่ฟังสิลูก นะ้จ๊ะน้งรักกลับมาเหนื่อยเนืพี่ว่าพักก่อนสิจ๊ะจะได้หายเหนื่อยกลับมาเห็นหน้าลูกกับสามีพร้อมกันเมียก็หายเหนื่อยแล้วใชคะต้องพักต้องพักสิจ๊ะจะได้หายเหนื่อยเมียพักก็ได้จะได้หายเหนื่อยน้องรักน้องรักอียักก์ห no love. No love. E ลับง่ายดีแท้เอาล่ะ ตามที่ได้คุยกับท่านเงือกเราจะต้องล่อดวงนางยักษ์ออกจากถ้ำให้ได้เอาอย่างไรดีไม่รักไม่กรักหนพีอ่อย,อยู่นี่น้องรัตื่ึงขึ้นมาการดึกอย่างนี้มีเรื่องอะไรรือเปล่าจ๊ะน้องฝันร้ายไปคะน้องฝันว่าทวเทวดาหอกมาทำลายถ้ำของเราแถมทุบตีน้องด้วย มีอะไรอีกจ๊ะแล้วเทวดาก็ควักลูกตาของน้องแล้วก็หอกกลับไปโบราณว่าถ้กฝังร้ายให้มุ่งหมายจำศีลละเว้นอาหารอดข้าวอดน้ำสามวันเพื่อเป็นการสะดอกเคราะ์นะนะ้องรักจริงเหรอพี่ครักเสด็จพี่ที่ทม่ตันะ๋นน้องรักแน่นอะนะงั้นซีอยู่ในทางแล้วไปพักหวานใจอของน้อง นะถูกเขาเจับมาแต่ยังก็ม,มาช่วยเขาประเสริฐจริงๆแม่แม่จ๋าก็นั่นมันผู้ชายมีผัวแล้วป้าถ้าว่าเขาแมนจะตายไม่เจ้าหน่ะมีผัวแล้วอุ๊ยพ่อแกก็แรงเกินยาซิล เ่อนาีี้ทวลสุดเราววรไไปกันด้้แลสมวันก็กลับมาจากการรักษาศีลตามคำสาม,มีบอกเอนางนพีเสื้อสม,มุดมาถึงกลับเห็นแทนหินปากข้างถูกเปิดออกผัวไม่อยู่ลูกไม่อยู่แก้วตาและดวงใจที่รวมความรักทั้งหมดของ,งานางหนีหายไปเสียแล้ว เมื่อน,นั้นมันจงเป็นเวลาที่นางทนไม่ได้อีกต่อไปความแค้นเริ่มสูงอ,อกงานางจนแทบหมดใหม,มีว่าต้องใช้วิธีใดนางต้องเอาผัวและลูกกลับคืนมาให้ได้ไอ้ตนใดบังอาจเอาลูกเอาผัวกูไปมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมไมิใช่แล้วมันนั่งตรงนี้ทำไ,ไมไม่ได้การละ ข้าจะต้องรีบไปตามผัวลูกข้ากลับมาผ่านไปไม่กี่วันนางผีเสื้อสมุดก็ตามมาทันจินสมุดจึงอาสารกหลอกล่อผวเวลาแม่ไว้เปิดโอกาสให้พวกเงือกพาพ่อของตอนหนี กนถ้าบิดาเป็นมนุษย์จากบ้านจากลงมาต้องกลับไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่หนูก็เหมือนกันหนูขอไปหาเสด็จปู่เสด็จย่าลูกขอลาป่าทุรีสักปีเดียวไปทเที่ยวหาประเทศเขียนครต่อแหลมันไม่จริงมันตั้งใจที่จะทิ้งกูไปตลอดกาลโอ้สิงสมุทร ตอนนี้แม่มีรูปร่างใหญ่โตแม่ขออุ้มไปส่งนะไม่ต้องหรอกครับกูมไม่ต้องไปส่งใช่ไหมไม่ไม่ไม่ต้องครับอ,อย่างนี้จับได้นะสินสมุดดไอ้ลูกไม่รับดี กนแม่ข้าหวังว่าพระไครไมินีจะปลอดภัยรวมถึงลูกของเราด้วยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราก็ได้เจอลูกแล้วหยุดเดี๋ยวนี้บอกมาว่าผัวก็อยู่ไหนถ้ามึงไม่บอกกูจะควักลูกตาของพวกมึงทั้งคู่เลยแหมใจเย็นสิจ๊ะ อืมข้าเห็นหลังไว้ๆอยู่ทางน,นูนแต่ข้าว่าไปทางนู้นปูรีบพวกมึงจะเถียงกันอีกนานไหมถ้ามึงรีบทำไมไม่ถามั้มมง,งแต่เมื่อวานเล่าปากดีนะกูรู้นะว่าพวกมึงขโมยผัวของกูไปผัวหลัน่นไปกับพวกข้าเองถึงข้าจะสวยและมีเสน่ห์มากข้าก็ไม่เคยขโมยผัวใคร เก้าคนปลอดจะเอาใครมานีจะได้แล้วเพราะคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามโอ้เซอร์เดยอจีุ้๊กูไม่สนถ้าพวกมึงไม่ยอมบอกงั้นก็ตายไปอยู่ในท้อของกูซะนะเกาะแก้วพิสดารนี่เราต้องเรือมาถึงเกาะแสงไกรแห่งนี้ ก็ยังไม่พบพระอภัยมณีเลยเอ็นทีองหมดหวังอย่าพึ่งท้อไปบางทีพระอภัยมณีอาจจะอยู่บนตอนนี้ก็เป็นได้มีพวกเจ้าพระอภ,าภายัยต้างยังปลอดภยัย เรอาทั้งหมดให้คนติดตามทั้งสองฝั่งและออกเดินทางต่อเพื่อไปพบกับพระเจ้าตาที่อยู่บนเกาะเดินมาได้ไม่นานก็พบกับอาสมของพระเจ้าตาเอ้ามาทางนี้มาทางนี้น้ำมักการพระเจ้าตามันเกิดเรื่องราวอะไรล่ะมหาบาพิษเล่าความมาข่าและโลกสิงสถมีเยี่ยยักษ นางว่านางผีเสื้อสมุทมาหาพระเจ้าตาไม่ต้องวอรี่บนเกาะแก้วเราเนี่ยไม่มีใครขึ้นมาแน่เพราะตาเสกเล็กยันไว้ทุกที่พูผีปีศาจร้ายขึ้นมาไม่ได้ปลอดภัยแน่นอน <What? S 2> ตรงไหนที่ไม่ปลอดภัยตาตามมาดูตามมาดูเจ้าจะได้รู้ตาตรงไหนเขตหนาบอกฉันก้อนตรงนี้ตรงนี้ อ้าวตรงนี้เขตน้ำรรตาทำอะไรกูขี้อุบาทแท้เหยียวพะวิดาวรากแล้วประเจาตามหนา้าอวีท่านใดนั้นนางผีเสื้อสมุดก็ปรากฏกายต่อหน้าทุกคนเพวกเอ็งไม่ต้องกลัวยังไงม,มันก็ขึ้นมาไม่ได้ กรับไปเถอะแม่ผีเสือเ้อเสียงโอลน,นสเสียงเอฟโคอยู่บนกอบเสียงมันก้องถ้าเจ้าตาเจ้าเป็นยักษ์เราเป็นมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกแต่ข้าดักพี่ที่อง้ลักไปอยู่กับข้าด้วยฟังอัตมาก่อนแม่ผีเสื้อไม่มีใครก็ตายเพียงทอคนเดียไม่รักมีแต่คนที่ตายเราไม่รักตัวเองรักคนอื่น กูไม่ฟังเกียร์ไปกลับไปอยู่กับน้องค่ะไบคะน้องเอ๋ยคนกับยักษ์มันรักกันไม่ได้พี่พี่กับนางปาสวายนั่นยังรักกันได้เลยปาสวายอะไรสวยขนาดนี้ให้เกียรแอรีร่มังไทยหน่อยจ้าแต่น้องเอ๋ก็สวยอ่ะข้าไม่สวยตรงไหนตอบมาสิ ข้าสวยใช่ไหมข้าสวยใช่ปะผีเสื้อสมุดเอ๋ยครั้งนี้เกรกรรมทำให้วุ่นก็ใครแหละทำให้วุ่นไม่ใช่เพราะพวกมึงอีหนอกแม่จ่าไม,ม่เกียจข้าอะไเสียกูเลยนะจ่าหมดไม่สนลูกใครอย่างเจ้าต้องเจอขาหาหรือว่าจะเป็นขาหาน้นาโ คืนผัวให้กูซะดีๆอีนางขีเสื้อเอ๋ยไม่ควรคิดแต่ตามด้วยความเครีหัวหายไม่หัวเราเนี่ยข้งข้าข่สาอยากจะรู้นะท้าไมมึงหายมึงจะยังหัวเราอยู่ไหมอ๋อลืมไปมึงคงไม่มีเมียมีแต่ผัวอีกระเลยมึงสิกระเลยยังโง่เว้หวุ่นวายอตายโง มึงนะสิจะตายหงตากูไม่ตายหงหรอกโอยทำไมตากูตายนาอยู่อยูๆกูก็มราณาะข่าพไปแล้วว่าเฮ้ยตกลงมึงจะกลับไม่กลับกูไม่กลับงั้นต้องพึนทาถาเสษมนตายของข้าหลังงานนี้เออเลเสทตายปลาย้ไไา แล้วเสกสายปลายฟางแล้วหยิบแล้วหยิบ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 แล้วเสกสายปลายฟางเมื่อนางยักจมูกใคของพระเจ้าตากคว้าใ่นางก็ดิ้นทุรนทุรายปวดแสบปวดร้อนไปทั่วตัว นางคงจะวนเวียนอยู่รอบๆเกาะแห่งนี้แล้วแต่พวกเจ้าอยู่บนเกาะนี้ต่อจะปลอดภัยที่สุดไม่มีใครรู้านางยักษ์ไปอยู่ที่ไหนทำอะไรหรือคิดอะไรอยู่แต่ถ้าอยากรู้ตอนจบของเรื่องนี้ก็ติดตามในปีต่อไปชูย